เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า กล่องนี้คืออะไรนะ ส่งมาจากบานาน่านี่ใช่ไหมบานาน่าไอทีโลโก้สีเหลืองๆ แท้ๆ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกล่องนี้กันนะครับ ว่าข้างในมันคืออะไรกล่องใหญ่ขนาดนี้ นี่ ที่อยากรู้ว่ามันคืออะไรพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่า กล่องนี้คืออะไรนะ ส่งมาจากบานาน่านี่ใช่ไหมบานาน่าไอทีโลโก้สีเหลืองๆ แท้ๆ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ PlayStation 5 เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะกล่องกันเลยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ ในกล่องตัวนี้ เดี๋ยวเรามาแกะพร้อมกันเลยดีกว่า มา เรามาดูข้างในกล่องแรกกันเลยดีกว่า อันนี้คู่มือการลงทะเบียน ใช่ไหมเห็นว่าถ้าลงทะเบียนอันนี้ได้รับประกันเพิ่มอีก3 เดือนนี่ไง ตามนี้เลย โอเค แล้วจะเป็นคู่มือเริ่มต้น คู่มือความปลอดภัย Quick Start Guide Safety Guide โอเคเป็นเวอร์ชันไทยอังกฤษ แล้วก็จีนเนาะ ตรงนี้ก่อน อ๋อนี่ฐานตั้ง นี่ดูความเจ๋งของเขานะครับอันนี้ ตรงนี้จะเป็นรูยึดที่ตัวเครื่องเราใช่ไหมแล้วพอเราหมุนฐาน ชึบนี่ครับเขาเก็บน็อตมาให้เราแบบนี้เลยเจ๋งไหมล่ะ แล้วเราก็หมุนเก็บฟลับกันน็อตหายได้ด้วยเดี๋ยวเราวางไว้ก่อน แล้วก็มีสาย HDMI มาให้ มา แล้วก็สายไฟ แบบปลั๊กกลมนะฮะ ปลั๊กหัวกลมโอเค แล้วก็จอย นี่ครับจอย สีขาวดำสวยงามมาก texture ชอบอ๋อตอนด้านหน้าเนี่ยจะเรียบแต่ดู texture ด้านหลัง จะเห็นกันไหมเนาะ ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผม insert รูปให้ดูดีกว่าว่า ลายของตัวจอยเนี่ยมันเป็นยังไง คือลายสวยมาก detail คือแบบ ละเอียดจริงๆ โอเค กล่องแรกหมดไปใช่ไหมหมดแล้ว เรามีอ๋ออันนี้จะเป็นสายเชื่อมต่อจอยเป็น USB ได้มาเป็น Type C นะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง play กันเลยดีกว่า อ่ะนี่เครื่อง Play สวยงามมาก เดี๋ยว เรามาดูใกล้ๆกันเลยดีกว่า นี่นะครับเครื่อง PlayStation เรามาเริ่มดูจากด้านหน้าก็จะเป็นสีขาวๆแล้วก็มีโลโก้ PlayStation อยู่ตรงนี้นะครับ โอเคแล้วก็ด้านหลังเครื่องกันเลยดีกว่า อันนี้จะเป็นรูระบายอากาศจะเห็นไหมเนาะเดี๋ยวเราลองยกดู นี่นะครับเป็นรูระบายอากาศแล้วก็มี USB เป็น USB Type A 2 พอร์ตแล้วก็สาย LAN HDMI แล้วก็สาย power เสียบด้านหลังในเครื่องนี้นะครับ ส่วน ด้านหน้าเครื่อง ชึบ โอเคด้านหน้าเครื่อง ที่มีปุ่มเปิดปิดแล้วก็ปุ่มeject แผ่นออกมานะฮะ แล้วก็มี USB Type C แล้วก็ ไว้สำหรับเสียบจอยคือ USB Type A ด้านหน้าตรงนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเอามาให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีติดตั้ง เจ้าขาตั้งของตัว PlayStation กันดีกว่า นะครับเรามาดูด้านหลังเครื่องตรงนี้ เราจะมาซูมดูกัน ชึบตรงนี้เห็นสัญลักษณ์ XO สี่เหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมฮะ ตรงนี้แหละครับจะเป็นตัวติดตั้งของฐานตัวนี้ นี่ของฐานตัวนี้ เราก็จะเอาขา2ตัวมาล็อกไว้ กับตรงด้านตรง XO สี่เหลี่ยมตรงนี้ ดังนี้ ชึบ ชึบเสร็จแล้วก็จะอยู่ในท่านี้ใช่ไหมฮะทีนี้เราก็จะสามารถวางเครื่องนอนได้เลย เท่านี้เราก็จะได้เครื่อง PlayStation แบบวางนอนแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากวางตั้งเจ้าขาตัวนี้ก็คือสามารถติดตั้งได้เลยก็จะมีน็อต ตรงนี้ ที่เราแกะกล่องไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือตัวนี้นั่นเองตัวนี้จะเป็นตัว Standard Edition ซึ่งจะมีช่องอ่านแผ่น ส่วนตัว Digital Edition นั้นจะไม่สามารถใส่แผ่นได้จะต้องโหลดเกมเท่านั้นราคาเจ้าตัวนี้อยู่ที่ 16,990 บาทส่วนตัว Digital Edition อยู่ที่ 13,990 บาทนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนเราจะเล่นแต่ดิจิตอลอย่างเดียวก็ได้ราคาเครื่องก็จะถูกลงนิดนึงแต่เราก็จะต้องซื้อเป็นตัวเกมแบบดิจิตอลเท่านั้นจะไม่สามารถใช้แผ่นได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูสเปคคร่าวๆของตัวนี้กันเลยดีกว่า CPU นะครับก็จะเป็น CPU 8 core ของ AMD และ GPU เป็นของ AMD เช่นกันซึ่งใช้เทคโนโลยี RDNA 2 รองรับระบบ Ray Tracing จะช่วยให้เราเนี่ยเห็นแสงเงาได้สมจริงมากยิ่งขึ้นและมีแรมทั้งหมด 16 กิกมาพร้อมกับ SSD นะครับตัวนี้ 825 กิกความจุที่เราจะได้แต่สุดท้ายแล้วพอลง OS ไปแล้วเนี่ยก็จะเหลือประมาณ 600 กว่ากิกสำหรับลงเกมเท่านั้นเองในอนาคตเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตัวเฟิร์มแวร์ที่เขาอัปเดตเนี่ยจะสามารถต่อ external ได้ไหมเพราะตอนนี้ยังไม่สามารถต่อ external ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเกมแรกเป็นเกม Astro Playroom ของตัว PlayStation 5 นะฮะ เดี๋ยวอันนี้ผมลองเล่น sample ไปหน่อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าที่เราเห็นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ ตัวเกม ก็คือ Animation ดูน่ารักดีครับ แล้วก็ดูภาพก็คือค่อนข้างสวยเลยนะฮะ อันนี้ภาพที่ผมเห็น แต่ว่าตัวที่ record เนี่ย อันนี้มันเป็นตัว capture card ผมเนี่ยมันเป็นแค่ Full HD เลยทำให้ภาพอาจจะยังไม่เป็น 2K ตามที่เห็นนะครับ แต่ตัวเนี้ยมันรองรับสูงสุดถึง 8K นะฮะเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองวิ่งเล่นกันดูสักหน่อยเกมนี้ผมมองว่าเป็นเกมที่ทำให้เราได้รู้ประสิทธิภาพของจอย แล้วก็เราพอจะเดาได้เลยว่าในอนาคตเนี่ยเกมของตัว PS5 ที่กำลังจะออกมาเนี่ยมันจะดึงประสิทธิภาพจอยได้ขนาดไหน เพราะว่า กระทั่งการสั่นหรือความหนืดของตัวจอยที่เรารู้สึก ต่อตัวเกมเนี่ย มีผลให้เห็น โอ๊ย นี่นะครับ ก็ สั้นๆ review ให้ดูว่าตัว PS5 ที่มีเกมมาเกมหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับเล่นเพลินๆฆ่าเวลา เดี๋ยวเราไปลองเกมต่อไปเลยดีกว่า อันนี้ นะครับ อันนี้เป็นเกมที่มาจาก PS4 ครับ อันนี้เราอยู่กับเกม Gran Turismo Sport ก็คือเป็นเกมที่มาจากตัว PS4 นะฮะ ที่ผมลองเล่นดูแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่า ก็ยังมี feeling ของ PS4 อยู่ ก็คือตัวเกมเนี่ย ผมเข้าใจว่าถูกพัฒนามาจาก PlayStation 4 เลยทำให้มีความรู้สึกว่าแบบยังไม่ต่างจากเดิมเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาลองดูภาคใหม่กัน ที่จะรองรับกับ PS5 เนี่ย ว่าจะต่างกันยังไง เพราะอย่างบางคนเนี่ยเขาบอกว่าตัว PS5 เนี่ยถ้าเราไปเล่นเกมยิงปืนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวผมมีเกมนึงไปลองเล่น คือเราจะได้ feel ของการยิงปืนการเหนี่ยวไกจริงๆเลยเดี๋ยวจะลองดูกันว่าเฮ้ย feeling นั้นอะจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ที่ผมบอกเมื่อสักครู่ก็คือเป็นเกมแบบ แนว ยิงปืนแต่ก็กันดั้มมาแหละแต่ว่าตอน ลองยิงปืนเนี่ยมันมีการหน่วงของแบบของตัวปุ่ม R2 เวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ยมันจะแบบหนืดๆแล้วก็พอเหนี่ยวไกไป พอมันยิงไปปุ๊บคือแบบโห ใช้ได้เลยอะ
いきなりだけど、
เดี๋ยวเรามาลอง
普段はベースキャンプの案内をやってる。
ดูกัน นี่นะครับเราลองเหนี่ยวไกเนี่ยคือแบบเฮ้ยมันแบบ
私、テンダビリンはパイロットさんの訓練も担当するね。
มันหน่วงไปแป๊บนึงแล้วก็ปัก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 แล้วมันมีการ recoil ของตัวปุ่มด้วยนะฮะ คือมันรู้สึกว่านี่ตัวนี้เก็บรายละเอียดของจอยได้ดีมากเลย คือมันมีการเหมือนแบบเหมือนปืนถีบอะฮะ หรือเดี๋ยวนะ ลองเป็น RPG ดูไหม โอ้ เหนี่ยวไกลปุ๊บแล้วมันสุดแล้วก็แก๊ก แก๊กแบบเหมือนเป็น เหนี่ยวไกลปืนเลยอะอันนี้ก็คือหนืด อ๋อนี่เป็นเหมือนเป็นปืนออกเหล็กเนาะใช่ไหม ระเบิดนี้ก็แบบเหมือนปืนเหมือนกันนิดนึง ใช้ได้อยู่นะใช้ได้อยู่ โอ้ สุดยอดสุดยอด ใช้ได้ใช้ได้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดคุณถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคอนเทนต์ดีๆออกมานะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ